วันนี้มีข่าวดีมาบอกค่ะใช่ไหมคะ
ครับผมก็ตามตามที่สัญญาไว้ครับว่าเอ่อวันนี้จะมาบอกว่าฤกษ์แต่งงานของเราคือเมื่อไหร่ครับครับผมก็
<chuckles>
วันไหนคะ
เอ่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะครับปลายปีนี้ครับผมใช่ครับ
ที่ขยับลงหน่อย
เอ่อโรงแรมโอเรียนเต็ลครับผม ครับ
คือสิบหกนี่คือจะทั้งทั้งหมั้นทั้งแต่งเลยเหรอคะหรือไง
ใช่ค่ะเสร็จสิ้นในวันเดียวเลยอะ
ใช่ครับครับผม
เออ
ค่ะ ก็มีเอ่อพระผู้ใหญ่ค่ะที่ที่นับถืออะไรเงี้ยค่ะก็ก็ดูให้ค่ะ
อืม
อันนี้เป็นเป็นฤกษ์เดียวเลยปะคะได้มาฤกษ์เดียวเลยหรือได้เลือกเลือกก่อนแล้ว
เลิกเดียว เลิกเลิกเลิกเดียวค่ะเลิกเดียว
เออ
จริงๆอะได้มานานแล้วแต่ว่าที่บอกพี่ๆนักข่าวไม่ได้เพราะว่ามันมีฤกษ์บอกอีกทีหนึ่งด้วยอะค่ะ
ใช่ครับ มันมีเลิกงานแล้วก็มีเลิกบอกด้วย
<laughs>
ก็ก็จะจะเห็นเราว่าเออทำไมเราไม่บอกสักทีนึงจริงๆเราก็อยากจะบอกครับแต่ว่าเราเราอาจจะถือเคล็ดกันสักนิดนึงอะไรอย่าง
ฤกษ์บอก
อ่า
เงี้ยครับครับผม
เหมือนคู่เราก็เป็นคนคู่ที่เชื่อเรื่องนี้พอสมควรเหมือนกัน อย่างนี้ตอนทะลงแถลงต้องมีฤกษ์เวลา ไหมคะ
<laughs> อ่าถ้าเลิกแถลงคงไม่ต้องมีแล้วอะค่ะแต่ว่าก็อาจจะเป็นเอ่อหลังพิธีเสร็จอะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะรบกวนพี่ๆนักข่าวก็มาร่วมงานอีกรอบนึงอะค่ะ
ครับ อืม เอาจริงๆเลยไหมครับพี่ก็ยังไม่ได้แบบเตรียมตัวอะไรเยอะขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับก็มีคุยกันเรื่อยๆมีเตรียมงานกันคร่าวๆมากกว่า
ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะการเตรียมงาน
กี่เปอร์เซ็นต์ดีจ๊ะ
ดีเป็นดีจ้าก็ต้องบอกว่าเป็นงานของเราเป็นงานแบบเรียบง่ายอะค่ะจริงๆก็ไม่ได้มีอะไรหวือหวามากดังนั้นก็ค่อยๆทำไปอะไรเงี้ยค่ะก็คิดว่าน่าน่าจะทันได้ได้บอกในส่วนที่สำคัญอย่างพวกเรื่องชุดเรื่องอะไรกับพี่ที่เราแบบเอ่อรักและเคารพแล้วอะค่ะกับ
ครับ
อ่า
กับร้านชุดต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ
คือเรื่องชุดนี่คือเตรียมพร้อมไปหมดแล้ว
ก็ก็มีไปวัดตัวแล้วก็คุยกับกับพี่ที่เราจะใช้เอ่อชุดเขา
ต้อง import จากนอกเหมือนคนอื่นเขาไหมคะ
ไม่ค่ะของเราเป็นไทยแลนด์ค่ะ Make in Thailand ค่ะ
ชุดมีทั้งหมดเยอะไหมคะ
กี่กี่ชุดคะ
ไม่เยอะค่ะก็คือเป็นแบบพิธีไทยกับเอ่อพิธีธรรมดาเฉยๆค่ะ
มีธีมไหม
อะไรนะคะ
งานมัน
วันเดียวครับใช่
เช้าเช้าเที่ยงแล้วจบเลยค่ะ
ครับผม
ไม่มีงาน
<chuckles>
อ๋อไม่มีงานเย็น
เลี้ยงตอนเย็น
ไม่มีปาร์ตี้กลางคืนครับคือของเราอย่างที่บอกครับว่าเราก็จะง่ายๆสบายๆแล้วก็อยากให้ให้ช่วงเช้านี่ก็จะเป็นเป็นแขกผู้หลักผู้ใหญ่อะไรเงี้ยครับที่เราเคารพรักอะไรเงี้ยพอช่วงเที่ยงก็จะเป็นแบบเพื่อนๆเป็นพี่ๆสื่อมวลชนอะไรเงี้ยครับที่ที่เราจะจะเชิญมาครับ
ใช่ค่ะ ใช่
ทำไมถึงไม่เลิกจัดแบบมีงาน after party มีอะไร ที่หลายๆที่หลาย
เออ
ๆ คนเขา
คือสะเราสองคนไม่ใช่สายปาร์ตี้ <chuckles> เลยไม่ถนัดกับตรงนี้ค่ะแล้วก็อยากให้มันเป็นอะไรที่เรียบง่ายแล้วก็เป็นประเพณีไทยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เพียงพอแล้ว
ครับ
ทางการ
คือไปไปคุณพ่อคุณแม่ผมก็ไปเจอคุณพ่อคุณแม่จุ๋ยมาแล้วก็มีมีไปคุยไปคุยบ้างแต่ว่าเดี๋ยวเป็นทางการเนี่ยอาจจะต้องมีอีกหนึ่งครั้งแน่นอนครับครับผม
มีเลิก
ก็มีมีวิธีการเนาะมีวิธีการของเขา
เลิก ทุกอย่างมีมีวิธีการมีขั้นตอนของมันหมดอะไรอย่างเงี้ยฮะครับผม
<chuckles> ใช
แสดงว่าอย่างนี้แสดงว่าถ้าเลิกขอแต่งงานหมายถึงว่าคุกเข่าขอแต่งงานแบบว่าสวีทก็ต้องมีเลิก
่
อันนั้นไม่ต้องดูฤกษ์ครับอันนั้นอันนั้นก็เดี๋ยวไว้เป็นเป็นตาม feel ตามความรู้สึกตามจังหวะแล้วก็โอกาสดีกว่า
คือยังแสดงว่ายังต้องมีเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานอีกรอบหนึ่ง
เนี่ยมันจะไม่เซอร์ไพรส์ตรงพี่ตีถามนี่แหละ
ยังต้องมีอีกใช่ไหม
ไม่ไม่ยังไม่รู้เหมือนกันครับพี่เดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยวพี่ๆก็คงจะเห็นเอง
จริงๆจุ๋ยแอบหวัง moment นี้ไหมคะ
<laughs>
จริงๆไม่หวังเลยเพราะว่ารู้ว่าเป็น เหมือนแบบเราสองคนเป็นอะไรที่เรียบง่ายอะค่ะเป็นการตกลงแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือให้ผู้ใหญ่ป้ามาพ่อแม่อย่างเงี้ยค่ะรับทราบก็เป็นสิ่งที่พอใจที่สุดแล้วอะค่ะ
อย่างงานมีธีมไหมคะว่าเป็นธีมยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อตอนนี้เป็นสีอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าค่ะสีเอ่อขาวเทาน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
สีอะไรคะ จะได้หาชุดถูก
ส่วนส่วนหนึ่งที่ปีนี้ตัดสินใจแต่งงานเพราะว่าอยากจะมีน้องกัน
คือถ้าถ้าถ้าเอาตรงๆก็คือผมเป็นคนชอบเด็กอะไรเงี้ยครับจุ๋ยก็ก็ชอบเด็กอะไรเงี้ยครับเรามีครอบครัวพี่โอปอพี่โอ๊คอะไรเงี้ยที่เราจะเข้าไปดูอลินอลันแบบบ่อยมากแล้วเราก็รู้สึกว่าถ้าเกิดวันหนึ่งเราได้แต่งงานกันปั๊บเราก็อยากจะมีลูกเลย ถ้าเกิดว่ามันเป็นไปได้นะครับครับผม
งั้นก็แต่งปุ๊บเปิดอู่ปั๊บแน่นอน ประกาศเลยใช่ไหมคะ
อย่างที่บอกมันเป็นมันมันคือบางคนอยากมีมากแต่ว่าพอถึงเวลาจริงๆแล้วไม่มาอะไรอย่างเงี้ยครับกับบางคนที่อาจจะยังไม่ถึงยังไม่อยากให้มาแต่มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับคือเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะอยู่ในในโหมดไหนอะไรอย่าง
ร่างกายเป็นยังไงเนาะ
แต่ของเราอยากมีมาก
เงี้ยฮะ
แล้วตอนนี้คือเราอยากให้เขามาไหมคะ
อยากมีมาก
ตอนนี้ตอนนี้อย่าพึ่งสิครับ ผม
แต่คือ
ตอนนี้อย่าพึ่งสิครับ
หลังสิบหกพฤศจิกาอยากมีมาก
ก็คงคงเป็นไปตามไปตามจังหวะอะไรอย่างเงี้ยของมันดีกว่าครับ
ปรึกษาคุณหมอไหมคะโดบเดิบไว้ก่อนตั้งแต่ตอนนี้
เราจะวางแผนครอบครัวไปพร้อม
ไม่มีเลยฮะ
ตั้งแต่นั้น
นี่นะคะเล่นกีฬาค่ะ
เราจะวางแผนครอบครัวไปพร้อมๆกับงานแต่งเลยไหมหรือว่า
อันนี้จุ๋ยต้อง
แต่งงานแต่งงานให้เสร็จแล้วค่อยไปวางแผน
จริงจริงๆก็มันมีการคุยคุยกันนะคะว่าว่ามันจะเป็นยังไงแต่ว่าอย่างที่พุฒบอกค่ะว่าเรื่องร่างกายเราก็เราก็ไม่รู้อะค่ะว่ามันจะเป็นยังไงแต่ว่าถ้าเกิดร่างกายเราพร้อมแล้วแบบถ้าพอเปิดปุ๊บเขามาปั๊บก็จะเป็นอะไรที่โชคดีมากๆ
ขอถามย้อน
แสดงว่าจุ๋ยต้องเคลียร์งานไว้เลยเคลียร์งานรอไว้เลยแบบงานยาวๆไว้เลย
ตอนแรกจุ๋ยจะเคลียร์งานว่าให้จบละครเอ่อช่วงต้นปีนี้แต่ว่าละครดัน เลยเถิดไป
เออ
หนูก็เลยไว้ผมยาวไม่ได้สักทีก็เลยต้องเป็นผมทรงนี้แน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออขอถามตรงนี้นึงค่ะใกล้ถึงวันแต่งงานแล้วตื่นเต้นไหมคะคุณไม่ได้ถาม
โอ้ย
อันนี้ยังไงตื่นเต้นไหมคะใกล้ถึงวันแล้วค่ะ
เตรียมงานเลยนะ
ตื่นเต้นไหมครับก็ตื่นเต้นนะครับมันคือ
จริง ค่ะ
ครั้งแรกและครั้งเดียวในในชีวิตครับแล้วก็มันเป็นวันที่ที่เรารู้สึกว่าเราเราจะใช้ชีวิตคู่เราจะประกาศว่าเราจะใช้ชีวิตคู่กับผู้หญิงคนนี้ไปตลอดชีวิตอะไรอย่างเงี้ยครับแน่นอนว่ามันมันมีความตื่นเต้นคือตอนนี้อาจจะยังไม่ค่อย รู้สึกเท่าไหร่แต่ว่าเดี๋ยวพอใกล้ๆงานอะไรเงี้ยมันคงจะตื่นเต้นมากกว่านี้แน่นอนครับ
อืม
จุ๋ยแล้วคะ
จุ๋ยตื่นเต้นวันนี้เลยค่ะวันที่จะต้องบอกเลิกแต่งงานเนี่ยมันเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นนะคะที่ทุกคนจะได้รู้แล้วว่าวันที่ที่เราจะเอ่อแต่งงานกันมันคือวันไหนอะไรเงี้ยค่ะหลังจากนี้ต่อไปมันก็คือเป็นเรื่องที่จะต้องแบบเตรียมความพร้อมอะไรเงี้ยให้ถูกต้องตามประเพณีผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆอย่างค่ะ
พรีเวดดิ้งถ่ายเรียบร้อยยังคะ
เป็นคู่ที่ไม่มีพรีเวดดิ้งทุกที่คือพรีเวดดิ้งมา
ไม่มีด้วย
ทุกที่คือพรีเวดดิ้งไงถ่ายมาตลอดไง
ตลอด คือคืองานพวกหนูเรียบง่ายมากๆอาจจะเรียบง่ายจนพวกพี่ตกใจอะไรเงี้ย
พูดเดี๋ยวพี่ถามอีกทีโนโวเทลมันมีหลายสาขาที่ไหนจะโนโวเทลไหน
ครับ
โอโอเลนเต็น
ไม่ โอเค
เอาเลนเตน
อ่ะเรามาถามเรื่องเรือนทองสินสอดกับเรือนหอเป็นยังไงบ้าง
อ่าเรื่องของสินสอดล่ะคะหลายคนแบบเออนิดนึง
สินสอด
เอ่อ
ก็ตามความเหมาะสม
ต้องตามเลิกไหมคะเลขแปดอะไรอย่างเงี้ย
ครับเอ่อตามความเหมาะสมครับครับผมก็
เอาไม่ตามเลิกแล้ว
ไม่ตามไม่ตามเลิกอันนี้ก็ตามความเหมาะสมครับครับผมครับ
อ่ะแล้วเรือนหอล่ะเรือนหอ
เราที่ฟันฝ่ามรสุมต่างๆ
จ๋ากูเรือนหออยู่
ก็มันมันเป็นมันเป็นสิ่งที่มันเป็นคว ความรักจริงๆอะค่ะที่ที่เราพร้อมที่จะร่วมทุกข์ร่วมสุขอะไรเงี้ยเราก็เรามีปัญหาอะไรเราก็ฝ่าฟันมันให้ได้คือจุ๋ยว่าทุกทุกชีวิตต้องมีปัญหาเราไม่ได้ไม่ได้มีแต่ความสุขอย่างเดียว มันต้องมีความทุกข์เข้ามา balance ให้ชีวิตมันดูแบบว่าสมดุลบ้างอะไรเงี้ยค่ะแล้วแล้วความทุกข์นี่แหละที่จะทำให้เราได้เห็นกันมากขึ้นนะคะ
อืม
เรือนหออยู่ที่ไหนคะ
เรื่องเงินหอล่ะคะเตรียมพร้อมหรือยังคะ
เรือนหอก็ก็ตอนนี้กำลังกำลังอยู่ในช่วงของการออกแบบอะไรอย่างนี้อยู่ครับครับผมใช่ครับ
ย่านไหนพอบอก
อะไรครับ
ย่านไหน
ย่านย่านไหนย่าน
เอ่อวัชรพลครับครับผม
แสดงว่าเสร็จหลังแต่งงานแน่
เอ่อตอนนี้มันไม่น่าจะทันแล้ว <laughs> ครับผมมันด้วยการเอ่อสร้างบ้านหลังหนึ่งมันค่อนข้างรายละเอียดมันค่อนข้างเยอะ แล้วก็ตามแผนที่เราเราวางเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็ไม่ได้เป็นไปตามนั้น มันก็อาจจะต้องต้องแบบเกินไปนิดนึงก่อนอะไรเงี้ยครับ
อืม
อืม
จริงคิดยังไงบ้างกับการที่แบบว่าเปลี่ยนจากคำว่าแฟนเป็นคำว่าคู่ชีวิต
อ
เครียดืไหมอะครับ
ม
คิดยังไงบ้าง
อ๋อคิดยังไง
คิดยังไง
แตกต่างไปจากเดิมไหม
ผมว่าผมว่าก็ คงคงไม่แตกต่างไปจากเดิมเพราะว่าทุกวันนี้คือเขาก็คือคู่ชีวิตของเราอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับคือเวลามีปัญหาก็ก็ก็คุยกันเวลาต้องการกำลังใจอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะสลับกันกันให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยครับครับผม
อืม จุ๋ยล่ะคะ
ค่ะก็เอ่อจุ๋ยก็คิดมาตลอดนะคะแบบหวังไว้ว่าพุฒจะเหมือนแบบเป็นเป็นคนที่ใช่สำหรับเราตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเวลาเราทุกๆวันที่เราได้ใช้ชีวิตนะคะมันก็มันก็เติมเต็มคำว่าใช่ขึ้นไปเรื่อยๆคือเขาจะมีเหมือนนิสัยความน่ารักอะไรเงี้ยที่เราคนรอบข้างครอบครัวเอ่อที่ทำงานจุ๋ยพาไปหาพี่ตาปัญญาจุ๋ยพาไปหาเพื่อนสนิทพ่อแม่ญาติทุกฝ่ายอะทุกคนต่างรักพุฒหมดดังนั้นสิ่งเหล่านี้มันก็คือสิ่งที่ทำให้จุ๋ยสบายใจแล้วจุ๋ยก็รู้สึกว่าเขาก็น่าจะเป็นคู่ชีวิตที่ดีในอนาคตของเราอะค่ะ